ในในส่วนของ one stop service นะคะหรือว่า mobile เคลื่อนที่อันนี้ก็คือว่ากลุ่มเด็กเปราะบางกลุ่มนี้ค่ะเขาจะไม่แบบอยากไปติดต่อใครไม่อยากเข้าไปหน่วยงานราชการไม่อยากแสดงตัวตนการที่มีตัว one stop service เนี่ยเพื่อให้เขาใช้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยใช้ในการสื่อสารกับบุคคลที่ต้องการให้ความช่วยเหลือของเขาและทำให้เขาเข้าถึงความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้น อ่าแล้วก็ประโยชน์ของตัวเนี้ยคือหนึ่งมันสะดวกถ้าต้องการความช่วยเหลือสามารถที่จะโหลดแอปแล้วก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ในนั้นให้เบอร์โทรกลับรบกวนโทรกลับเบอร์นี้หน่อยหรือเป็นข้อความอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความช่วยเหลือช่วยเหลือของเขาเราก็สามารถโทรกลับไปติดต่อเขาได้ ในนั้นในแอปนั้นนอกจาก One Stop ในในเครื่องมือที่หกอ่ะถ้าเขาเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนั้นก็จะมี อีกหลายฟังก์ชันที่เขาจะเห็นว่า หนึ่งเป็นการให้ความรู้ของกลุ่มเด็กไร้บ้านสองเป็นหน่วยงานอันต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือที่ตรงความต้องการของเขาอะค่ะมันก็จะมีหลายๆอย่างบางทีเขาอาจจะแบบนึกไม่ถึงว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแบบนี้แต่ถ้าเขาเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้นนะเขาอาจจะเห็นว่ามันมีอะไรที่มากกว่าที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือก็ได้ อ่าหนึ่งก็คือการโหลดแอปพลิเคชันตัว Help เลยค่ะก็จะมีการสมัครใส่ข้อความของเขาคืออาจจะไม่ต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขาก็ได้เพราะว่าเขาก็จะไม่อยากเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเท่าไหร่จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปอ่านข้อความแล้วก็มีการติดต่อกลับไปหาเขาเพื่อสอบถามข้อมูลว่าเขาตอนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงแล้วก็เหมือนกับให้คำปรึกษาไปด้วยจากนั้นก็จะเป็นการประสานหน่วยงานที่เขาต้องการความช่วยเหลือโดยที่บอกกับตัวผู้ขอความช่วยเหลือด้วยว่าเดี๋ยวทางเราจะมีการ ประสานหน่วยงานที่ต้องการขอความช่วยเหลือให้นะเขาต้องการให้หน่วยงานติดต่อกลับไปที่เขา ช่องทางใดบ้าง หลังจากนั้นก็จะมีหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือเข้าไปให้ความช่วยเหลือกับเขาโดยตรงให้เขาเหมือนว่ารู้สึกว่าไว้วางใจก่อนนะกลุ่มเด็กเราเนี่ยเขาจะมีความกังวลใจมีความไม่มั่นใจ การที่แบบมีแอปตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเขาอะ การพิมพ์ข้อความมันง่ายกว่าการที่แบบที่เขาจะมาสบตามามองหน้าเข้าหาคนอ่ะมันค่อนข้างยากสำหรับสำหรับเขาการที่เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยคือคือดีแล้วแต่ว่าอยากให้เขาเหมือนกับว่าเข้าใจด้วยว่าถ้าเขาช่วยเหลือไปแล้วเขาจะได้อะไรบ้างคือไม่ต้องกังวลว่าถ้า ช่วยเหลือไปแล้วคุณจะต้องแบบโดนกับจับไปอยู่ตรงนั้นจับไปอยู่ตรงนี้คือเขาจะแบบไม่ไม่สะดวกที่จะแบบว่าอยู่ในการควบคุมของหน่วยงานหรืออะไรก็แล้วแต่อืมแต่เราก็เป็นให้คำปรึกษาของเขาไปในเบื้องต้น ถ้าในรูปแบบของที่ทำในความคิดของของเราเองเนาะเราก็ทำงานด้านเด็กมาก็มองว่า ดีตรงที่ว่า เด็ก สามารถคุยกับเหมือนกับคุยกับทางแอปพลิเคชันได้ก่อนและเด็กก็จะเปิดกับทางเนี่ยโดยโดยณตอนเนี้ยไลฟ์สไตล์ของเด็กอ่ะก็ไม่ค่อยกล้าคุยโดยธรรมชาติเด็กจะไม่กล้าคุยกับผู้ใหญ่อยู่แล้วมันจะเป็นแบบวัยเดียวกัน กลุ่มคนเดียวกันการที่มีแอปเนี่ย เขาอาจจะแบบ ไม่ไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับเพื่อนก็อาจจะไม่ได้คำตอบที่เขาต้องการการมีแอปเนี่ยเขาอาจจะแบบกล้าที่จะมาพิมพ์แล้วก็คุยกันทาง ทางแชทก่อนที่เขาสะดวกทำให้เราได้เข้าไปช่วยช่วยเขาแล้วก็เข้าถึงเขาได้ได้ง่ายขึ้นโดยผ่านทางข้อความก็ได้หรือทางไหนก็แล้วแต่ที่เขาอะอยากจะสะดวกที่จะคุยกับเราอะค่ะคือช่วยทำให้เขาเปิดปัญหาของเขาเพราะจากที่เมื่อก่อนคือไม่รู้จะไปคุยกับใครปรึกษาใครแล้วก็ไม่มีไม่มีที่ปรึกษาที่ถูกต้องอาจจะไปขอคำปรึกษาจากคนที่แบบไม่ได้มีความรู้ก็อาจจะแก้ไขปัญหาที่ผิดๆไปแต่ถ้ามาอยู่ในในแอปตรงเนี้ยเขาก็จะได้ ผู้คนที่เขามีความรู้มีองค์ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับเขาได้ แต่ คิดว่ามันจะมีประโยชน์กับเขาก็อยากให้เด็กๆนะเข้ามาใช้ในแอปพลิเคชันคือยังไม่ต้องสมัครหรืออะไรก็ได้แต่เข้ามามาหามาหาข้อมูลมาดูลองมากดไลค์กดดูกดอะไรข้อมูลอะไรดูก่อนก็ได้แล้วก็ถ้ายังไม่สนใจหรืออะไรอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าไม่มีปัญหาไม่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครให้กลับมาที่แอปเนี้ยแล้วก็กลับมาดูลองส่งข้อความมาให้ดูว่าเออเราต้องขอความช่วยเหลืออะไรยังไงแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะตอบเราแบบไหนลองลองส่งข้อความเล่นๆมาก่อนก็ได้ทักทายสวัสดีอะไรก็ได้แล้วถ้าเออมันมันมีประโยชน์ต่อตัวเองแล้วช่วยแนะนำให้กับเพื่อนคนอื่นๆด้วยที่เขามีปัญหาเหมือนเราแล้วก็มาโหลดกันเยอะๆมาโหลดแอปกันไปใช้นะคะ